โอเคฮะ ตอนนี้เราจะมาตอบ part สี่ของ Red Faction Guerrilla นะ ก็บอกไว้ที่ part ที่แล้วนะฮะว่าผมจะมาอ่าทำลายอ่ะอะไรเขาเรียกว่าอะไรตอนนั้นผมเรียกว่าอะไรฮะ ท่ออะไรวะ ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวไปดู part เดี๋ยวดู part สามกันแล้วผมพูดอะไรฮะ ก็จะมาทำลายไอ้ท่อรังปาต้องโกฮาเหวแล้วมั้งนะแต่ไอ้ท่อนี้ก็กลัวนะ ผมทุบทีแรงมันก็ไม่ค่อยลงนะโอเคอ้าวอีเย็บอีเย็บ มึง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 โอเค อ่าปืนกลเอาไว้ทีหลังนะโอเค อ่ากูจะทำไงดีวะ เออน่าถังระเบิดฮะถังระเบิดโอเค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 ก็วางไว้ก่อนนะ อ่าไม่ต้องวางนะครับทุบแม่งเลยฮะไม่เอาไอ้สัตว์ไอ้ เนี่ยโอ้ย ต้องทุบไล่ฮะทุบไล่ เอ้ยมาแล้วมันมาแล้วอุ้ยโอ้โหเต็มหัวกูเลยฮะโอ้เอา destroy เอาเลยครับกูอีกพ่อมึงโอ้ นะฮะโอ้ย โอ้โห สวรรค์ไม่ช่วยกูเลยนะฮะเออ นะฮะ สุดท้ายก็เห็นอย่างนี้นะฮะโห คนก็บอกมึงมึงทำอะไรกับมึงเนี่ยโอ้โห โอ้ย เริ่มมาแต่แรกก็ตายนะโห มาถล่มประภาคารเขาไม่เรียกว่าประภาคารเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรฮะไอ้ปล่องปล่องผลิตปลาต้องโกหาเหวเลยนะโห โอ้ย แหมกูแค่มาทำลายก็มึงเล่นขึ้นราคาซะเยอะนะฮะก็เลยต้องหมั่นไส้ก็เลยไปตีนะฮะโห หวังละจันออกแล้วฮะโอเค อ่ะ เอาเอา โอเคขึ้นมา เฮ้ยเดี๋ยวผมกลับไปที่นี่กี่รอบนะอ๋ออาวุธเต็มเหมือนเดิมนะอาวุธเต็มเหมือนเดิมก็ไม่ต้องสงสัยนะฮะก็ ลงเหมือนเดิมฮะเอ่อที่ผมเล่นนี่ผมก็รีวิวอย่างเดียวนะครับผมไม่ได้เล่นเอ่อ walk town นะครับถ้า walk town เดี๋ยว ถ้าผมกะจะ walk town นะครับผมก็คงจะต้องทำกันนานๆนะฮะ walk town เนี่ยเฮียวิ่งขึ้นบนแล้วฮะลุย let's go เอา อืมเอาขึ้นง่ายๆกันนะฮะโอเค อ่าเอาโอเค โอ้โหโอ้ยโอ้ยโคตรล็อกเลยฮะ โอ้ยคือถ้าวิ่งลงมันจะเร็วเร็วนะวิ่งขึ้นนี่โคตรช้านะฮะโอ้ย โอ้ยโคตรล็อกเลยกูอย่างน้อยมีที่ให้กระโดดขึ้นก็ยังดีนะถ้าเป็นแบบพวกหินปกตินะแม่งจะจะกระโดดขึ้นนี่โดดไม่ได้แม่งติดนะแม่งบล็อกนะคือผมกดกระโดดนะแต่มันไม่กระโดดให้ฮะ อ่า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  กูทุบตัวไหนก็ดีวะ ไอ้สัสโอ้มึงจำหน้ากูด้วยด้วยนะเนี่ยโอ้โหแม่งโอ้ โอ้แม่งโอ้ย โอ้ปืนปืนอะไรนะปืนพกเหรอ ปืนพกเหรอไอ้กากไอ้กัง ไอ้กังไอ้กัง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 โอเคอะ อ่ะเฮ้ยใครยิงวะอ๋อกัง headshot you know อ๋อ headshot เด้ไอ้สัส แต เอาแร่กูมา เฮ้ยแร่กู อ้าวแร่กูกระเด็นไปอันหนึ่งฮะ อ้าวชิบหายแล้ว เอา แร่กูล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวกูเห็นมันกระเด็นไปอันหนึ่งว่ะ นี่ไง อ้าวนี่มันเลือดนี่ว่ะ โอ้ยแร่กูหายนะฮะ สวยแล้ว เอาแร่กูหาย ไม่เป็นไรฮะ นี่มีแร่เยอะฮะ เราจะไปซื้อปืนสายฟ้านะฮะ อ่ะ โอเคฮะ อ่ะทุบเข้าไปฮะ อุ๊ยอุ๊ยได้แล้วไม่ ไม่ แบบคอสเตอร์เบอร์ระเบิดเตนโตเตเบตาตานะอะไรก็คุยไม่รู้นะโอเค อ่าก็จะได้มาเพิ่มนะโอเคแล้วก็ไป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  ต้องทำเวลานะฮะโอเค ได้มาห้าอีกอันนะเฮ้ย เอาอีกอันมาดิ เอา โห โอ้ บางอันก็ได้ห้านะอ๋อมันกระเด็นมานี่นะฮะซึ่งอันไม่รู้ผมก็ไม่รู้มันกระเด็นมาไหนนะฮะโหหาไม่เจอนะเซ็งเป็ดนะเก็บได้สี่อันแล้วก็จะไปอ่าไปซื้อนะฮะ โอเค let's go นะฮะลงมาที่เดิมนะเออนะฮะเอออู้เออทางขาดนะโห อ่าวิ่ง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 อ่าได้มาเพิ่มอีกห้านะอ๋อมันกระเด็นลงมาตรงนี้นะฮะมันกวนนะโอเค วิ่ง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 โอเคลงมาที่เดิมนะฮะเสร็จแล้วเราก็ต้องขึ้นไปใหม่นะฮะโอเคขึ้นเร็ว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 เวลารีวิวไม่มากนะฮะโอเค ถ้าเป็นไปได้อาจจะทำ part ห้า part หกนะฮะถ้าผมเอ่อว่างนะฮะโอเค เอาไม่ใช่นี่ดีกว่า อ่า เอา ผิดทางนะขอโทษนะโอเคเอา แล้วก็ทุบหินเอา เอ้ยเดี๋ยวตอนแรกกูเห็นมันแดงไหมอ่ะเอ้ยตอนแรกเห็นฟ้าๆมันเขียนว่าอะไรไม่รู้อ๋อข่าวว่าข่าวเนี่ยมีทำโรงแรมม่านรูปแถวนี้ฮะโอเคฮะแต่ผมไม่สนใจนะ
พ่อมึงอะ
ใครซ้ำกันผมไม่สนใจนะโอเคได้มาแล้วโอ้ นี่ฮะสายฟ้าประจันบานนะอ่าได้มาแล้ว โอเค Bigger Bang นะฮะก็คือความรุนแรงเพิ่มขึ้นนะครับอ่า save เกมนะฮะ save ไปฮะ โอเค อ่าได้แล้วเราก็จะได้ของใหม่มานะแต่ว่าของใหม่ของเรานี่ต้องไปกดอ่าตรงตู้เสื้อผ้านะฮะไม่ใช่ตู้เสื้อผ้าของอ่าอ่าพูดใหม่อ่ะโอเคเป็นตู้นะโอเค อ่านี่ฮะแล้วก็จะเปลี่ยนกับอ่า เปลี่ยนกับปืนที่ไม่ได้ประโยชน์นะคือปืนกลนะปืนกลแม่งประหยัดอ่าเขาเรียกอะไรครับมัน หวังผลยากฮะโอเคฮะดอนนะอ่า โอเคแล้วก็จะได้ปืนสายฟ้ามาใช้นะอ่าแล้วก็ถือถือเตรียมไว้ก่อนเอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนกันอ่า เอาเป็นค้อนล็อกนะฮะค้อนล็อกเกอร์ฮะ แต่ดูดีๆครับไอ้ตรงหัวค้อนนี่มันเหมือนแบบกีตาร์ฮะกีตาร์สายฟ้าน้องเนี่ยกีตาร์ล็อกๆฮะ ลงมาแล้วอุ๊ยบ้านปะต้องโกอ๋อตรงนี้ที่
พ่อมึงอะ
ผมยังไม่ทุบตอนแรกครับผมก็ช่างแม่งครับทุบไปแล้วโอ้ยมันไม่เสร็จสักทีโอเคฮะ อ่าก็จะเห็นนะสะพานมันพังแล้วก็ ไม่สนใจก็หยิบระเบิดมาตึ๊ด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  เตอเตอเตอถังแก๊สมาส่งแล้วครับไอ้สัสโอ้ย แม่งนะส่งดีๆไม่ได้ใช่ไหม เอะนะฮะอ่ะ ไม่แม่นนะครับไม่เป็นไรฮะไม่แม่นไม่เป็นไรฮะ ก็ติดนิดหนึ่งฮะไม่เป็นไรฮะโอเค โดดขึ้นมา โอ้ yes man อ่าเอ้า ไม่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 ต้องไม่ต้องขึ้นแบบดีๆฮะอ่ากูล็อกครับเพราะกูล็อกฮะโอเคอ่าขึ้นแบบไม่ดีก็ได้ แล้วเราก็จะมีโลโก้พิเศษของตัวเองก็คือ หืม กูล็อก แอะนะฮะติดรอบอะแอะฮะอุ้ยได้สามครั้งเว้ยแหม ไงอะ ก็กูล็อกอะ ล็อกหน่อยก็ได้วะเฮ้ยนิดหน่อยนะระเบิดแล้วไอ้สัสเอ้า เออนะฮะโอ้โหมาติดอะไรหน้ากูเนี่ยโอเคติดไหมฮะติดไหมฮะติดไหมฮะบึ้ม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 โอ้ yes man อ่าโอเคเอาไปติดอีกอ๋อกูโยนไปไหนวะเนี่ยบึ้ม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 อ่าฮะกูก็ไม่แม่นนะฮะก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะฮะโอเคบึ้ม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  โอเค สันน้ำมาปิชนะฮะบึ้มบึ้มบึ้มโอเคอ่าถล่มฮะโอ้ yes เป็นอะไรที่ เอ่อสุดยอดนะโอเคอ่ะ ก็ขึ้นมาใหม่นะเราจะไปเก็บซอลเวกกันอีกรอบนะแต่ว่าตอนนี้ผมอยากจะหาอ่าทหาร อี ดี เอฟ มาเลยนะอ่าไอสัตว์นี่เน่ผมไม่หลงกลรอบที่สามเลยแซดนะฮะ รอบรอบแรกคือผมโดดไม่ไปจริงๆนะแต่รอบรอบที่เหลือผมก็โง่นะโอเค บอกตรงนะว่าโง่อะโอเค เฮ้ย ตรงไปก็ได้วะอ่าต้องไปทำภารกิจนะเพราะว่าจะได้ไปเจอทหาร อี ดี เอฟ นะโอ้ยรำคาญว่ะอ่ะ ไม่ครบชุดแล้วไม่ฮะโอ้โห อ่ะผมทำให้ครบชุดแล้วนะฮะอย่าว่าผมนะโอเคปืนสายฟ้าเตรียมพร้อมฮะไปแล้วอ่ะขับรถขับรถขับรถนี่ รถอะไรวะเนี่ยรถบรรทุกนะฮะ ข้างหลังก็จะเป็นอ่า เนี่ย อี ดี เอฟ ก็ชนมาเลยฮะมันไส้ก็ชนไม่มันยิงวัวน้ำยิงวัวอ้าวเราเราได้ศัตรูกลางทางนะฮะโอเคมาตอนแรกก็อ่าก็ได้จอนะก็คือแบบมันจะมีคนมาช่วยนะระหว่างทางก็ยิงแม่งเลยฮะในสายฟ้าชิโดริติดนะโอ้โห กูล็อกฮะก็กูล็อกอะไง เดี๋ยวจะเอากูล็อกไปหน่อยตายยังตายแล้วอ่าโอเค เราก็จะเอารถไอ้ส้นตีนนี่ไปแทนนะฮะโอเค อ่าแล้วศพแม่งบั๊กฮะศพแม่งหายฮะโหเกมมันโคตรเกรียนนะนี่ขนาดเกม Xbox มันยังเกรียนขนาดนี้นะโอ้โหก็ไม่เป็นไรฮะ ตรงไปทางสีเหลืองฮะโอเค ตรงมาเรื่อยๆฮะอ๋อ นะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูไม่ไปทำภารกิจดีกว่าวะกูยิงกับไอ้พวกเวรนี่ดีกว่าวะ อ่าลุยมึงยิงกูใช่ไหมอ๋อไม่เป็นไรฮะถึงกูยิงไม่โดนมึงแต่กูจะขึ้นมา และยิงมึงเองอ่ะนะฮะเออนะฮะโอ้ อ่าแล้วให้กูไปไหนวะเนี่ยอ๋อโอเคฮะออกจากรถฮะ ออกจากรถมาก่อน วิ่ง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 ถ้าวิ่งไม่เร็วก็เปลี่ยนอาวุธได้นะฮะเปลี่ยนอาวุธแล้วค่อยชักมาทีเดียวนะ โอเค มาเลยมึง เอาเต็มลุย อู้ชิโดริอ่ะเอ อ กูเป็นเทพเจ้าทอแล้วเว้ย แล้วกูล็อกอะ มาช่วยแล้วอ่ะ ไม่มีที่อะไรนะทุบไปเลยฮะมันไส้อ่าระเบิดแล้ว อ่าแล้วก็ใกล้ตายด้วยฮะโห โอ้ย แค่แล้วก็ต้องใช้วิธีแบบเดิมๆนะคือทุบไปเรื่อยๆฮะพอระเบิดหมดนะฮะก็ขออภัยด้วยนะฮะ ถึงมันจะดูแบบช้าๆไม่เร็วนะฮะก็แต่ถ้าได้ดูถล่มทีเดียวก็ดีนะฮะเหลือเวลาประมาณหนึ่งนาทีกว่านะก็รีบๆทุบแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะรีบๆทุบให้ดูนะอ่าโอเค ทุบนะอ่าทุบเลยฮะอ่าทุบทุบบ้านใครบึ้มไม่สนแล้วเพราะไม่ใช่บ้านกูนะฮะบ้านกูไม่มีในโลกนะฮะ วงเล็บในเกมนะฮะของจริงกูมีฮะกูไม่โอ้โห โอเคอ่าอ่านะฮะโอ้โหเนี่ยชิโดริติดเต็มด้วยนะโอ้โหเอาไอ้นี่ติดเหล็กนะเนี่ยติดเหล็กนะเนี่ยเออมึงต้องลงไปสิฮะไม่ ไม่มึงไม่มึงมึงอดแล้วมึงอดแล้วมึงรู้ไหมนาย เออ guerrilla guerrilla เทพกว่าปาต้องโกเว้ย
พ่อมึงอะ
อืมเอาลิงกูไปกินหน่อยไม่เหล็กล่วงไปเหล็กขั้นแล้วเหล็กขั้นก็ทุบเสียบทุบเสียบ ทุบสิเอาทุบสิอ่ะเอาทุบสิ เออยังเหลือโครงให้ยังเหลือโครงก็ทุบอีกนิดนึง นี่ เดี๋ยวก็ตึงนึงก็เอาฮะ อยากให้ดูด้วยถล่ม เออนะฮะ แค่ก็ถล่มเรียบร้อยฮะกูโดนหัวกูด้วยนะแม่งเจ็บชิบหายฮะโห อ่านี่ทุบอีกสักนิดนึงนะอ่าก็หล่นลงมานะแล้วมาทับใครกันไม่รู้นะอ่าทับหัวกูนิดนึงนะหัวกูไม่ค่อยกูก็ไม่ได้แตกนะไม่เป็นไรอ่ะอ่ะเออ
Game over, man.
I'm tired of using technology. Why don't you sit down on top of me? I'm tired of using technology. I need you right in front of me. She won't sit, she won't sit.